สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับสำหรับในคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้ในส่วนการแนะนำนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของมุมบนขวามือที่เป็นส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็ให้เราทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปประมาณนี้นะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า การจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างอีเมลของเรากันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้นะครับ แล้วก็คลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาส่งหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปสังเกตไปที่ในส่วนของแท็บเมนูด้านบนนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของหน้าข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เป็นในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของจุดๆๆนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ายืนยันตัวตนของเรากันนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่าน Google อันเดิมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสผ่าน Google อันเดิมแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของแท็บเมนูถัดไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ตามที่ลูกศรสีเหลืองกันนะครับ ก็คลิกถัดไปกันโลดครับ หลังจากที่เราคลิกถัดไปกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็ให้เราทำการใส่เปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ ก็มีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ให้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสผ่านกันเสร็จทั้ง 2 ส่วนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเปลี่ยนรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมา ก็ให้เราทำการอ่านในส่วนของรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเปลี่ยนรหัสผ่าน เพื่อที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแจ้งในส่วนของการเปลี่ยนรหัสผ่าน ของเรากันนะครับ ก็ จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเริ่มต้นใช้งานกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของ การจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็ถ้าเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมีข้อสังเกต นิดนึงนะครับ ตรงรหัสผ่านของเรากันนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของวันเวลาในการเปลี่ยนรหัสผ่านกันด้วยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการลบในส่วนของบัญชี Google นะครับ ออกจากระบบแบบถาวรกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของ การตั้งค่า ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือ ในแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่มี Pop up แล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า การจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสองหน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรา เลือกไปที่แท็บด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลและความเป็นส่วนตัว กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของข้อมูลและความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับที่ เมนูนะครับที่เขียนว่าลบบัญชี Google นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกลบบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของการให้เรายืนยันตัวตนของเรากันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ผมจะเลือกที่เป็นในส่วนของ การล็อกหน้าจอ มือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราคลิกดำเนินการต่อกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมากันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ใช้การล็อกหน้าจอ บน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา คลิกแล้วนะครับในส่วนของตอนถัดมานะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรา ทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอ มือถือกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าลบ บัญชีของเรากันนะครับ สำคัญนะครับในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการอ่านในส่วนของรายละเอียดกันให้ เรียบร้อยนะครับ ว่าในส่วนของถ้าเราลบไปแล้วนะครับ เราจะ เสียอะไรไปบ้างนะครับ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างสุดนะครับ เพื่อที่จะคลิกลบบัญชีกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ ลบบัญชีในส่วนของ Google ของเราให้นะครับ เมื่อ ระบบลบบัญชี Google ให้แล้วนะครับ ในส่วนของระบบก็จะเข้ามาอย่างในหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าที่ในส่วนของระบุให้เราทำการกู้บัญชีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกู้บัญชีใน หน้านี้ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับในส่วนของ Google ได้ระบุเข้ามากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการลบบัญชี Google นะครับออกจากระบบแบบถาวรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ